พระเจ้านันทบุเรง ทรงนำทัพมาเอง ทรงหมายจะปราบอโยธยาศรีรามเทพนคร ให้ตกเป็นประเทศสราชเช่นการก่อน เราจำต้องรวมแรงรวมใจกัน ขับไล่ทัพหงสาวดี ให้ออกไปจากสยามประเทศ
ไพร่พลของเจ้า ต้องสังเวยชีวิตให้กับเรา
เมื่อพระองค์ไม่ทรงเห็นทัพละแวกอยู่ในสายพระเนตร พระองค์อยู่สู้ศึกหงสาแต่เพียงลำพังก็แล้วกัน
พวกเจ้าทุกตัวคนจงจำใส่ใจไว้ ถ้าเจ้าแพ้ ก็ยอมทอดตัวตายในสมรภูมิ อย่าหวนกลับคืนมาอโยธยาอีก
หากพระนเรศออกมาตีค่ายจงกุมตัวเอามาให้ได้ อโยธยาจะต้องราบเป็นหน้ากลอง
จะพากันไร้แผ่นดินทั้งเจ้าค่ะอโยธยาจะแพ้ไม่ได้
เกลียดพม่าจริงๆ ทำไมต้องมาเผาอยุธยาด้วยนะ คนในอยุธยาไปทำอะไรให้พวกเขา ทำไมต้องฆ่าพวกเขาด้วย
วันนี้ฉันได้ข่าวมาว่ามีเด็กนักเรียนแลกเปลี่ยนมาจากพม่าด้วยแหละ
อีสกปรกเน่าเหม็นหรือเปล่าก็ไม่รู้ขึ้นชื่อว่าพม่านะ เป็นศัตรูกับเราอยู่แล้วแหละเขาเคยทำให้กรุงศรีอยุธยาของเราแตกฉันเลยเกลียดเกลียดจริงๆเลย
มิงลาบาครับ ผมเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนครับ ผมชื่อกระตีบ ยินดีที่ได้รู้จักครับ
เห็นไหมแก ก็ไม่น่าเกลียดนะ แต่งตัวก็ดูดี น่ารักอีกต่างหาก
ก็คอยดูต่อไปก็แล้วกัน
เรียนคะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับอาเซียนกันนะคะ อาเซียนก็คือการรวมกลุ่มกันระหว่างประเทศทั้งหมด 10 ประเทศ ก็คือบรูไน กัมพูชา อินโดนีเซีย ลาว มาเลเซีย สิงคโปร์ ฟิลิปปินส์ ไทย เวียดนาม และพม่า มีจุดประสงค์ก็เพื่อส่งเสริมความร่วมมือและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ไม่ว่าจะเป็นทางด้านเศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม เทคโนโลยี วิทยาศาสตร์ และการบริหารนะคะ ในการที่จะให้ความร่วมมือกันและกันเป็นไปในทางที่ดีนั้น พลเมืองในแต่ละประเทศจะต้องลดอคติที่เคยมีต่อกันในอดีต ไม่ดูถูก ให้เกียรติ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันด้วยนะคะ
คุณครับคุณ ครับคุณครับ คุณครับคุณ ทำกระเป๋าตังค์หล่นครับ
อ๋อ อ๋อขอบคุณครับคุณเป็นใครเหรอครับ
ครับ
น่าเห็นไหมฉันบอกแล้วว่าเขาก็เป็นคนดีเหมือน
อ๋อผมเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนจากเมียนมาครับ
อ๋อครับ
กัน
มิงลาบาสวัสดีครับ
ใช่สิฉันคงเอาคนผิดไป
อ๋อสวัสดีครับ
คุณล่ะ
จริงๆ
ผมนักเรียนแลกเปลี่ยนจากญี่ปุ่นเอ้ยไม่ใช่ จากเวียดนามครับ
<laughs> งั้นเราก็เป็น อาเซียนใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับเราเป็นประเทศที่อยู่ในอาเซียนด้วยกันครับ
สวัสดีครับ
ยินดีที่ได้รู้จักครับ
ครับผมไป
อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ มาเลเซียพม่ากัมพูชาลาวไทย สิงคโปร์เวียดนามบรูไนฟิลิปปินส์อินโดนีเซียอาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ
เพราะบ้านเราอยู่ติดกันขอบรั้วชนกันเป็นบ้านพี่เมืองน้องตะวันออกเฉียงใต้เรืองรองพระอาทิตย์สีทองสาดส่องบ้านเราเพราะบ้านเราอยู่ติดกันสุขทุกข์ร่วมกัน